นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้บ่าวคำจุนก็อยู่ที่ด้านหน้าพระบรมมหาราชวังเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นมาจากอุโมงค์ลอดถนนมหาราชเด้อพี่น้องเด้อกราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะอ่าสบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KhamChounchannel เช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้เนาะพี่น้องบ่าวคำจุนกะสิพามาชมความสวยงามความสะอาดทางเท้าทางเดินสถานที่ท่องเที่ยว แถวด้านหน้าพระบรมมหาราชวังนะพี่น้องหรือบริเวณแถวสนามหลวงเนาะคลิปนี้บ่ได้พามาเบิ่งนักท่องเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พามาชมความสวยงามเนาะความเป็นระเบียบเรียบร้อย ของสถานที่ท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครนะพี่น้อง อันนี้คืออ่าเป็นจุดที่แบบนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะที่สุดนะพี่น้องวันหนึ่งสามหมื่นกว่าคนเนาะนี่ สิ่งที่สังเกตเห็นสิมาอัปเดตแชร์ให้ เอฟ ซี รับชมก็คืออ่าบ่าวคำจุนกะสิพามาชมนี่เนาะพี่น้องเนาะคืออ่าสังเกตเห็นแบบเป็นสถานที่ของเพิ่นคืออ่าหลักๆนี่เนาะพี่น้องคือบ่มีขยะเลยเนาะเน้นแบบเป็นสถานที่แบบความสะอาดเนาะอันนี้บ่าวคำจุนชื่นชมจากใจเลยเนาะพี่น้องนี่เนาะเบิ่งเลย อันนี้คือทางเดินของเพิ่นทางเท้าเนาะสมกับที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะพี่น้องเนาะนี่ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง นี่เด้อพี่น้องเด้อว่าบ่าวคำจุนอ่าเว้าเอาเนาะคือเพิ่นแบบมันเป็นแบบนิสัยของคนไทยเนาะพี่น้องที่แบบเพิ่นมีแบบถูกปลูกฝังมาตั้งแต่อ่าสมัยใดๆแล้วเนาะอันนี้เพิ่นมาหยังนี่พี่น้องบ่าวคำจุนสิหลบเพิ่นก่อนน่าจะนักท่องเที่ยวเนาะพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงครึ่งเนาะเพิ่นก็ยังแบบมาเที่ยวกันอยู่บ่าวคำจุนหลบเพิ่นก่อนสักนิดหนึ่ง <laughs> นะข้างในนี่คือปิดแล้วเนาะเข้าไปบ่ได้แล้วเด้ออ๋อเพิ่นถ่ายรูปเฉยเลยเนาะ อันนี้เป็นถนนหน้าพระลานเด้อพี่น้องเด้อนี่ทางเท้านี่คือแบบบ่มีขยะสักชิ้นเลยเนาะพี่น้องแต่ว่าจะมีใบไม้อยู่เนาะนี่กลางคืนเพิ่นก็สิเปิดไฟนี่เห็นบ่พี่น้องไฟอ่าติดประดับเริ่มติดหมดแล้วนี่เนาะข้างบนคลิปนี้บ่ได้มาถ่ายนักท่องเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อพามาชมความสวยงามเนาะของเมืองไทยคือเพิ่นปฏิบัติแบบเจ้าหน้าที่เพิ่นเอาใจใส่แบบว่าดูแลแบบสุดๆเลยพร้อมใจพร้อมเพรียงกันเป็นต้นแบบตัวอย่างให้กับนักท่องเที่ยวเนาะพี่น้องคือบ่าวคำจุนจะเดินทางไปแต่ละสถานที่นี่คือบ่าวคำจุนสังเกตเห็นเมืองไทยเนาะพี่น้องกรุงเทพมหานครนี่คือเพิ่นจะมีจุดทิ้งขยะแทบทุกจุดเลยเนาะอีกอย่างก็คือเฮาสิบ่เห็นเพิ่นถิ่มขยะแบบชะชายเนาะพี่น้องอันนี้บ่าวคำจุนขอชื่นชมจากใจจริงเนาะพี่น้องอยากอันนี้แบบว่าคืออันนี้เราสามารถเอาไปเป็นแบบอย่างได้เนาะพี่น้องบ่ว่าอันนี้บ่ได้บ่ว่าแต่สิเป็นการแบบถิ่มขยะเนาะพี่น้องก็คือแบบว่าบ่ว่าสิเป็นเรื่องของการมารยาทในการต่อแถวต่อคิวโอ้อันนี้คือกำลังสวยเลยเนาะพระอาทิตย์กำลังแบบ <laughs> ช่วงเมื่อกี้นี่เนาะพี่น้องเห็นบ่วันพ่อเมื่อกี้นี่เนาะเพิ่นพากันมาเดินตรงนี้เนาะหญ้าเช็ดเบิดนี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็คือเป็นบันไดทางลงอุโมงค์เนาะอุโมงค์หน้าฝรานเด้อแต่ว่าตอนนี้สามารถยังลงได้อยู่เนาะเพราะว่ายังบ่ทันฮอดหกโมงบางจนมาห้าโมงครึ่งเนาะอันนี้ทางเท้าสำหรับแบบหาขยะชิ้นหนึ่งบ่มีจริงๆนะพี่น้องอันนี้จะเป็นเวลาปิดเปิดของเพิ่นเด้อพี่น้องอุโมงค์เพิ่นจะปิดเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าปิดสิบแปดนาฬิกาเนาะเบิ่งเบิ่งเวลาก่อนสักนิดหนึ่งตอนนี้สิบเจ็ดยี่สิบห้านาทียังลงไปได้อยู่เลยพี่น้องพวกน้องเราเดินมาจากนู่นเมื่อกี้นี้คือสนามหลวงนี่มาตอนไหนกับแบบยังสวยงามเหมือนเดิมพี่น้องไปเดี๋ยวเดินชมสักนิดโอ้ตอนแรกว่าสิพาเขาไปชมข้างในเพิ่นปิดประตูแล้วเราต้องเดินวนไปฝั่งโน้นเนาะเพิ่นเปิดทางฝั่งโน้นขวาไปก็จะไปนู่นเนาะพี่น้องอ่าสถานีสนามไซเนาะรถไฟฟ้าใต้ดินสนามชัย คลิปนี้ก็คือบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้อง <laughs> พามาชมความสวยงามเนาะความเป็นระเบียบอ่าของเมืองไทยเนาะเพิ่นจัดชั้นแบบว่าดูแลความสะอาดได้ดีเนาะพี่น้องบ่มีขยะเลยเดี๋ยวมายืนชมถ่ายพระบรมมหาราชวังตอนเย็นๆข้างหลังเนาะพี่น้องเนาะนี่เห็นบ่คือวันหนึ่งนี่เพิ่นสิมาเที่ยวตรงนี้นะประมาณวันละ สามหมื่น คนเนาะพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งพระบรมพระบรมมหาราชวังเนาะนี่พี่น้องเอ้ยมุมนี้แบบสวยงามมากตอนนี้พระอาทิตย์กำลังลงพระอาทิตย์กำลังลงเนาะนู่นทางโน้นก็จะเป็นกระทรวงกลาโหมเนาะไปเดี๋ยวเขาไปเบิ่งทางเท้าตรงนี้เนาะสักนิดหนึ่งคือกลางบ่ว่าสิเป็นกลางวันกลางคืนตรงนี้เพิ่นจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอดเลยดูแลความปลอดภัยเนาะนี่เพิ่นมาเปิดตรงโซนนี้เด้อพี่น้องเด้อช่วงเย็นๆเพิ่นก็สิพากันมาวิ่งหลายแล้วเดี๋ยวสิเดินไปตรงนู้นสักครึ่งหนึ่งเนาะพี่น้องเพราะว่าเราจะเดินไปทางนี้มันสะท้อนแสงเนาะมันภาพมันบ่งามนี่ทางเท้าเมืองไทยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่แบบปูสาดปูเสื่อนอนเลย <laughs> นี่เนาะเอาจริงๆนะพี่น้องเพิ่นมานั่งมานอนกันจริงๆนะนู่นเห็นบ่อยู่ลานหญ้านู่นเพิ่นมาเที่ยวมานอนกันอยู่ช่วงนี้เพิ่นตัดหญ้าใหม่แล้วเนาะนี่เนาะพี่น้องตรงนี้เราสามารถเดินทะลุไปนู่นเลยได้เนาะพี่น้องอ่าป้ายรถเมล์สายห้าสามหรือว่าสายสามได้เลยเนาะอันนี้คือเป็นทางเท้าเดินอยู่บนอ่าด้านหน้าพระบรมมหาราชวังเด้อพี่น้องเด้อนกหนูเยอะเนาะสวยงามมากช่วงเย็นๆห้าโมงเย็นเด้อพี่น้องพุ่น นี่เนาะพี่น้องบรรยากาศช่วงเย็นๆอ่าบริเวณฝั่งนี้เนาะพระบรมมหาราชวังเนาะพี่น้องหลายๆท่านอาจจะยังบ่ทันเคยเห็นในมุมมองที่แบบพระอาทิตย์กำลังลงแบบนี้เนาะนี่วิวสวยงามมากพี่น้องคือมื้อนี้บ่าวคำจุนพามาชมเนาะพามาชมความสวยงามความแบบคือแบบอันนี้พามาชมทางเดินทางเท้าเนาะพี่น้องถึงสิแบบมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยหลายเนาะพี่น้องมาเที่ยวอ่าพระบรมมหาราชวังหลายวันหนึ่งอ่า สองสาม หมื่นกว่าคนเนาะแต่ว่าสิ่งที่บ่าวคำจุนสังเกตเห็นก็คือมันบ่มีขยะเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอ่าส่วนหลายเพิ่นจะมีจุดให้ทิ้งขยะเป็นหลักเป็นแหล่งเนาะพี่น้องคือผู้ใดทิ้งขยะสะสายเนี่ยคือแบบเป็นคนที่แบบอ่าน่ารังเกียจเลยเนาะพี่น้องเนาะก็เลยเฮ็ดให้บ่มีผู้ใดถิ่มเพราะว่าคนไทยเพิ่นอ่าเอาใจใส่เรื่องของแบบนี้เนาะคือผู้ใดที่เคยมาเมืองไทยนี่เนาะพี่น้องก็จะสังเกตเห็นคนไทยเพิ่นจะบ่ถิ่มขยะสะสายเนาะเพิ่นจะแบบเอาไปถิ่มตรงจุดที่เจ้าหน้าที่เพิ่นจัดไว้ให้เนาะก็สำหรับคลิปนี้บ่าวคำจุนก็สิได้จบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อจังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีครับพ้อกันใหม่ อี พี หน้าเด้อพี่น้องเด้อ